ร้าน Robux Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 4ถึง8แล้วก็มีแบบกลุ่ม rate 4อีกด้วยนะ อย่าลืมไปเติมกันนะ ร้านมารุช็อปบริการเติม Robux มีทั้งแบบ ID บวก pass แล้วก็แบบกลุ่ม rate 4ถึง8และยังมีบริการฟาร์มแบบต่างๆ แล้วก็ยังรับกด gift item แบบต่างๆ อีกด้วย ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบกลุ่ม rate 4แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits แล้วก็เติมเพชร All Star ด้วยนะ
โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาผ่านด่าน Story Mode เนาะนะครับ ถ้าผ่านแล้วก็จะได้ยานอันเนี้ยนะ สวยๆหน่อยนะครับตัวนี้ ก็วิธีผ่านเนี่ยก็เตรียมตัวละครไปทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม ก็ทั้ง 4 ตัวนี้เวล 80 หมดเนาะ ลองวิธีอื่นๆแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างยาก แล้วก็โอกาสผ่านเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับ ก็เลยแบบ ยังไงก็ต้องจำใจแผนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนจะใช้แผนก็คือมินาโตะฟิเซอร์ เออร์วิน บูมา ต้องมี 4 ตัวนี้ครับ เราก็ใช้แค่4ตัวเนี่ยแหละ ง่ายๆไปเลยเนาะ วิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะ อันนี้ก็เป็นด่านที่ 78 ครับ กดเข้าไปเลย โอเค เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็ด่านเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันมากนะครับผม เพราะว่าเราก็มาวางมินาโตะอยู่ข้างหลังอยู่แล้วเนาะหาแค่แบบป้อมที่เป็นเลือดเนาะแล้วก็วางมินาโตะนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ กดข้าม wave รัวๆจนถึง wave ที่ 5 นะครับผมก็แนะนำนะก็คือกดแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็อัพมินาโตะแบบเร็วๆนะครับ ถึง wave ที่ 5 พอถึง wave ที่ 5 เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่เราฟาร์มเงินครับ เพื่อมาอัพตัวละครเราอย่างตัวอื่นนะครับ ช่วง wave ที่ 5 เนี่ยเราก็อัพมินาโตะให้ถึงขั้นเกือบขั้นสุดท้ายอ่ะเกือบขั้นสุดท้ายนะครับน่าจะขั้นที่ 3ป่ะ ไม่ 3 ก็2อ่ะจำไม่ได้นะครับ นั่นแหละ ฟาร์มไปยาวๆนะครับผม ตอนนี้เราก็อัพมาถึงขั้นที่ 2 แล้วนะครับผม ก็ wave ที่ 5 พอดีนะครับ แล้วเราก็ฟาร์มเงินครับผม ตอนนี้เราจะไม่กด skip wave เนาะเราจะฟาร์มเงินนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ จนมินาโตะเนี่ยสามารถอัพไป 1 ขั้นได้นะครับ พออัพไป 1 ขั้นได้แล้วเนี่ยเราก็เตรียมเงินนะครับนิดนึงนะครับผมอัพบูมานั่นเอง ก็วางบูมาไว้นะครับ1ตัวอัพขั้นนะครับ แล้วก็วางเขาเรียกอะไรฟิเซอร์1ตัวนะครับไว้ข้างหลังเนาะ ซึ่งเราต้องอัพมินาโตะให้ max ก่อนให้อีกขั้นหนึ่งก่อน นะครับ แล้วทำให้เราเล่นง่าย แล้วเราค่อยกด skip ครับ เดี๋ยวดู loop นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะมีเงินเยอะมากๆเลยสำหรับการเล่นโหมดเนี่ย เพราะว่าเราเน้นประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาแทนนะครับ ก็คือเป็นการฟาร์มเงินแทน นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ย ก็แบบเล่นแบบฝ่านะครับ ให้มอนชนป้อมมั่ง แบบใช้ตัว ละครเยอะเกินไปมั่งเกินความจำเป็นอ่ะ บางคนนะครับ แบบพี่เล่น ช่วงแรกๆพี่ก็มั่วเหมือนกันครับ พี่วางมินาโตะ 2-3 ตัวช่วงแรกๆนะครับ จริงๆ คือวางแค่ตัวเดียวแล้วก็ซัดยาวได้เลย นะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างสบายอ่ะเดี๋ยวเรากดให้ดูนะ เนี่ยจริงๆ เรา เราวางฟิเซอร์เพราะอะไรนี่เพราะตัวแอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยดูนะดูเลือดมันนะ400ใช่ป่ะอ่ะฟิเซอร์ครับ เนี่ยวางไว้มุมนี้เลยจึ๊บนี่ damage เขาจะ125นะ400เนี่ยฟิเซอร์เนี่ยจะตีได้ประมาณสัก3 หรือ2เนี่ยพี่จำไม่ค่อยได้แต่แนะนำว่า อัพไว้ก็ดีนะครับฟิเซอร์ควรอัพ max นะครับ ฟิเซอร์แต่อย่าเพิ่งรีบอัพมากนะ เสร็จแล้วเราก็กดมา แล้วก็อัพบูมาไปนะครับแล้วก็ฟาร์มเงินจนถึงประมาณช่วง เขาเรียกว่าไงช่วง500 600นะครับแล้วเราขึ้น skip ปุ๊บแล้วเราก็อัพบูมานะครับเพื่อ ที่เราจะได้รับเงิน อีกนะครับที่เยอะกว่านี้ที่ไม่ใช่แบบเราพอถึงวางบูมาขั้นหนึ่งแล้วเรากดอัพเลยไม่ต้องรีบขนาดนั้นเนาะ ใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบเล่นสบายนะครับ ชิลๆเรื่อยๆอ่ะตอนนี้ก็ถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราจัดเลยแล้วกันครับ อัพบูมานะครับผม กด skip อันนี้เราสลับกันทุกที่เราจะอัพฟิเซอร์แล้วเราก็ค่อยกด skip ใช่ไหมอันนี้เราอัพบูมาเราค่อยกด skip แล้วก็อัพฟิเซอร์ครับ ประมาณนี้เราได้ตังค์ปุ๊บ พอได้ตังค์เสร็จเนี่ยแน่นอนครับเราก็ กด skip ไปถึง wave ที่8นะครับผม skip ไปเลยนะถึง wave ที่8นะครับเพื่ออัพมินาโตะให้มันตันด้วยนะครับ เพราะมินาโตะตอนนี้มันยังกระจอกอยู่นะครับกระจอกกระจอกมากๆพออัพ max ปุ๊บนี่คนละตัวเลยนะมินาโตะ ตอนนี้เราก็อัพมินาโตะ max แล้วนะครับ wave ที่7เองนะครับเสร็จแล้วเราก็ หาแบบเศษตังค์นิดๆหน่อยๆนะ มาเขาเรียกว่าไง มา ลงกับฟิเซอร์หน่อยนะครับฟิเซอร์หน่อยเพราะว่ามันจะทำให้มันแบบตีตัวแอร์ได้ดีขึ้นนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เตรียมตังค์ไว้อัพเออร์วินอีกหนึ่งตัวนะครับผม บูมาเนี่ยเราปล่อยมันไปก่อนเพราะว่ามันใช้เงินเยอะนะครับช่วงนี้ เพราะว่า wave ที่8เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟาร์มเงินให้มันนั่นเองนะครับผม wave ที่8เนี่ยเดี๋ยวเราฟาร์มเงินให้มัน มันจะได้เก่งขึ้นนะครับผม เออร์วินเนี่ยก็แนะนำว่าให้วาง2ตัวเนาะ skip ไปนะครับเออร์วินเนี่ยวาง2ตัวนะครับแบบไม่อัพขั้นนะ วางแล้วกดอย่างเงี้ยครับสลับไป เสร็จแล้วเราก็ฟาร์มเงินนะครับเพื่อบูมานิดนึงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็จะเคลียร์เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการอัพฟิเซอร์อีกหนึ่งขั้นนะครับผมให้กลายเป็นล่อนจานดาวเทียมเนี่ยตอน wave ที่8แล้วก็ buff เออร์วินอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็เตรียมตังค์นะครับผมอัพบูมานั่นเองนะ ไปนะครับ พออัพบูมาเสร็จเนี่ย wave ที่9เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่าไง จะขึ้น wave 9เนี่ยให้เราแบบ next คลิปปุ๊บแล้วเราก็น่าจะมีเงินพอที่จะ ที่จะอัพบูมา ขึ้นขั้นต่อไปนะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ทำไปนะก็คือแบบ wave ที่8ใช่จะขึ้น wave ที่9บูมาต้องเป็นขั้นสุดท้ายละมันจะถึงแล้วป่ะเนี่ย ต้องลองเคลียร์ดูทั้งหมดเนาะ นะครับ ถึงตัวโคนเลยปะ ไม่ใช่ถึงตัวแอร์พูดผิด แต่เออร์วินเนี่ยก็สลับ up สลับ up ไปเรื่อยๆนะครับผม ถึงอยู่ถึงอยู่เนี่ยเงินถึงแน่นอนครับเดี๋ยวกด skip wave ไปถึงแน่นอนครับ รอให้มันใกล้เคียงกว่านี้ แล้วเราอ่ะจะรวยมากๆมากๆเลยสำหรับโหมดเนี้ย ฟิเซอร์ตีใต้มั้ง ตีใต้อยู่นะครับ ตัวชุดสุดท้ายก็ 1,500 นะครับ ในตี500ฟิเซอร์จะตีได้ประมาณ3หรือ4ทีเนี่ยแหละพี่จำไม่ค่อยได้ นะครับวางตัวขั้นเนี่ย ก็คำนวณด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา next wave เลยครับอัพบูมาครับ เพื่อรับตังค์ โป้ง 2,000 นะครับผม แล้วเราก็มาอัพเออร์วินครับ นึกออกแล้วนึกออกแล้วเริ่มนึกออกแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ next wave อีกทีหนึ่งเนาะ มัน เงินไม่พอนะครับเนี่ย wave ที่10เราก็รอนะครับฟาร์มเงินแล้วก็ buff เออร์วินไปนะครับตอนนี้เราก็เริ่ม buff บน loop เออร์วินไปเลยนะครับ เราก็อัพเออร์วินไปสัก2ตัว ครับตัวแรกตัว2อะไรประมาณเนี้ยอัพไปก่อน เออร์วินไม่ต้องอัพ max ก็เล่นได้ครับเนี่ยเราหยุด skip ก่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มเงิน นะเพราะว่าช่วง wave 10เนี่ย จะเป็นช่วงหาตังค์ อ่ะตอนนี้ก็ช่วงท้ายของ wave 10แล้วนะครับก็ เนี่ยฆ่าตัวโคนให้ตายนะครับ หวังว่ามินาโตะจะฆ่าตายนะครับ <laughs> ยังไง damage 5,000 เรียบร้อยอยู่แล้วครับ unit เลือดแค่10,000เดียวนะ ก็นี่ ไม่รู้ว่ามันพอไหมถ้ากดครับขั้น ไม่น่าพอนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเคลียร์ชุดนี้2เซตแล้วกด next wave มันจะขึ้นพอไหม ถ้าไม่พอก็ช่างมันนะครับ แปลว่าเออร์วินเนี่ยไม่ต้องอัพ max มั้ง พี่จำไม่ได้พี่ลืมไงพี่จดสูตรไม่ได้จดสูตรไว้อะคือมีรอบหนึ่งเล่นเรามันแบบเบสสุดๆไปเลย เลยลืมนะครับ คือเล่นหลายรอบอะ test นะครับว่าวางยังไง มันถึงจะคุ้ม นะครับโอเคมันไม่ถึงหรอกอ่ะเอ้ยถึงนี่หว่าโอ้โหน่าจะตีชุดนี้เสร็จ โอ้ไม่ ไม่เป็นไรครับเปลืองตังค์ฟรีละ แล้วเราก็ next wave รัวๆไปเลย เดี๋ยวมันจะขึ้น wave ที่ 13 ให้เรากดอีกทีหนึ่งพอเรากดปุ๊บใช่ไหมอัพบูมานะครับ เสร็จแล้วเราก็วางมินาโตะนะครับ เงินจะเด้งขึ้นมาปุ๊บเราวางมินาโตะเลยนะ buff เออร์วินก็กดไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไปซีเรียส รอนิดนึงนะครับผม วางมินาโตะเยอะๆเลย เขาเรียกว่าอะไรวะฟิเซอร์ก็อัพด้วยนะอัพแม่งให้หมดอะ ฟิเซอร์นี่อัพ max ยิ่งดีเลยครับ มันจะได้ตีแบบช่วยมินาโตะได้ค่อนข้างเยอะอยู่ เพราะมันตีไกลนะครับ โอเค นี่อัพครับ แค่3ป้อมแค่นั้นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็ฟาร์มเงินต่อครับ บน loop ขี้เกลือครับ ตอนนี้ครบ8ยัง 4 5 6อ่ะครบแล้ว พอครบ8แล้วเนี่ย มันจะเหลือเงินใช่ไหม5,000ครับ อัพฟิเซอร์ครับผม แล้วก็อัพฟิเซอร์อีกรอบหนึ่ง แล้วเนี่ยมันก็จะเหลือจาก unit อีกนะครับ ก็อัพฟิเซอร์ไปเรื่อยๆเลยครับ วางฟิเซอร์เพิ่มนะครับ จนให้มัน max อีก มัน max ประมาณ3ตัวครับฟิเซอร์เงินมันจะรวยมากๆอ่ะตอนนี้มาละบอสมาให้ตีละเลือด400,000เนาะแล้วไง ฟิเซอร์มันทำ damage พร้อมกันอะ3ตัวมันเลยเยอะครับ ทีละ 9,000 ตีช้าหน่อยแต่ชัวร์ครับ แบบเดียวเรื่อยๆ ตายแล้วครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้ามันดูช้าแบบดู slow life ก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะถ้าอยากได้แบบไวๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราจัดให้แบบรวดเร็ว เนี่ยครับไปแล้ว bye ครับผม